ทุกคนเรามานอนนะคะ ที่เขาใหญ่นะคะ มาดูกัน ห้องก็คือเป็นเล็กๆมินิมอลนะคะ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง นี่เปิดมาแล้ว
ข้อมูลไปที่กินไม่ยาก
ไหนเปิดแอร์หรือยัง
ยัง
ทำไมทำไมแอร์มันมันนั่นน่ะ นี่ก็คือห้อง
เปิดสวิตช์หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปดู เมื่อกี้เหรอ อันนี้ก็คือห้อง
แต่อันนั้นมันอยู่ในในภูเขาเลยเนาะแล้วบรรยากาศเราตอนเช้า
มาดู
ตรงตรงภูเขาเลยไง
ห้องก็จะประมาณนี้ ว่าทำไมมันถึง เท่าไหร่คืนละพันสามในนี่ไหน คืนละหนึ่งพันสามร้อยบาท นะคะ นี่คือหนึ่งห้อง ไหน ไหนอ้าย นี่ห้องหนึ่งนะคะ เปิดเลย เอานี่เข้าไป เปิดแอร์เลย อีกหนึ่งห้องนะคะทุกคน ห้องเมื่อกี้นะคะเขาให้ให้เป็นสามคนนะคะ ห้องนี้เป็นสองคนเนาะ ห้องน้ำดูมา นี่ค่ะทุกคน ถามว่าโอเคไหม แล้วแต่นะคะ คืนละพันสามนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า พวกเราก็จะสั่งหมูกระทะมากินตอนเย็นจ้าเอ ทุกคน บ้านเค้กเขาใหญ่นะคะ ว่ามีการน้ำร้อนให้ กาแฟให้ สองซองแบบนี้นะคะทุกคน มีน้ำให้สองขวด ประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ผ้าเช็ดตัว มีเก้าอี้ ประมาณนี้เนาะทุกคนจ๋า ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศรอบๆก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ เราจะมีสระว่ายน้ำ แล้วก็จะมีโซนให้นั่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็บ้านทุกหลังที่ก็จะมีบันไดให้ขึ้นแบบนี้นะคะ ไปดูข้างบน มี เก้าอี้ไว้ข้างบนด้านบนแบบนี้นะคะ วิวก็จะประมาณนี้ตอนแรกกบคิดว่ามันจะเห็นวิวภูเขาซะอีก แต่วิวภูเขาอยู่ด้านนู้นนะคะทุกคนจ๋า นี่ค่ะเราก็จัดโต๊ะแบบนี้มาให้นั่ง ของนั้นของกบก็จะมีห้องฝั่งนู้นแล้วก็ห้องฝั่งนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ
เราทักคุยในประเทศของประเทศ
อ๋อฟังพูดเหรอหมูกระทะ ฮะจอย นี่เดี๋ยวหมูกระทะเอามาส่งหม้อแล้วนี่จอย เออแม่นปะ แม่นปะ
เดี๋ยวก็เบิ่งใกล้ๆก็ได้บางหมู่ไหนมันมี ไปซื้อกับเขาเนี่ยมันอยู่ฝั่งถนนนี่แล้ว
ไหนถนนอยู่หมู่ไหน ไหน อุ้ยลูกอย่างนี้ หน่วยอย่าง ฮะ คิดว่ามีมีผู้เช่าสอง อีกอีกอีกคนนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ บรรยากบรรยากาศดีไหม เอาจอยคนขนมมาให้เบิดเลยในถุงใส่ถุงน่ะ ข้างหลังอ่ะอ้าย บรรยากาศดีเนาะแต่เสียเสียดายมองมองเห็นมองไม่เห็นวิวมองเห็นวิวแค่นิดเดียวเองอยู่ข้างบน แต่ เอาหมดเลยจอย นี่ค่ะ นี่สั่งหมูกระทะมากินนะทุกคน
อ่ะไอสีโซไอสี รีโมทสีดำ
หมูกระทะ
จะมาทำให้พ่อดิหนูเป็นคนเปิด
แล้วก็โค้ก น้ำจิ้ม หนึ่งสองสามสี่ห้าขอให้ จ้าเอ๋ คนกินอยู่นี่กินไม่ยอมหยุด
น่าจะไม่พอ น่าจะไม่พอหนึ่งชุด
น่าจะไม่พอค่ะ
พ่อดอกเสื้อเจน
เดี๋ยวลองไปเอากระติกน้ำกับพี่เขา
แต่ว่าพ่อดอก
เดี๋ยวยังกระโทษอีกก็ได้
อะไรที่ตัว
กระทะกับวิวนะคะวิว วิวที่ นี่วิวที่มันห่างไกลเหลือเกินเฮ้ยแต่บรรยากาศดีนะจอย
มีเกินข้างเศร้านี่นี่หมอกลงใกล้ๆเลย
เนาะดีแล้วที่พวกเราเนี่ยไม่มีใคร ดูมีแค่สองห้องมีหนึ่งห้องกับสองนี่ห้อง
อะไรที่แลนด์ได้ตัว
ไม่ไม่มีใคร
มาเป็นบ้านหนึ่งมาต้อนรับเราเลย วันนี้กินหมูกระทะกันนะคะ
มาจ้าหมูกระทะกับบรรยากาศ เขาใหญ่ จะฟินแค่ไหนมาดูกันนะคะ หมูกระทะกับบรรยากาศเขาใหญ่ค่ะแต่ว่า วิวไม่ค่อยมีนะ อย่าอย่าโฟกัสที่หน้านะ เพราะว่า นั่งรถมาเบิดมื้อนะคะ เบิดมื้อเบิดเวนนะคะ ลาลาลา อ๋อ มา ถ่ายรูปลงมาด้วยนะคะ นั่นเดจอย จอยนั่นเดป้ายซื้อนะ ในถังน้ำอ่ะ
อะไร
บ้านเค้กเขาใหญ่ เริ่มมืดแล้วนะคะ หมูกระทะที่เราเขี่ยเห็ดลงไปหน่อยดิ เห็ดนี่นี่เห็นไหมเขี่ยเห็ดลงไปในน้ำ เออที่รัก thank you
ไอ้หันเข้าไปบ้านใดหันนะฮะ
โอ้โห
น่าขอพันเงินเจ็บ
น้ำอย่าขึ้นมานะเมียลงไปแล้วนะ
เขาขึ้นมาแล้ว
นี่มาแต่
เอาเต้นใหม่ดิ ใจว่าเป็นคนใจลืมใจเรา
ใส่ เดี๋ยวใส่
อยู่ในถัง
ตรงไหน
อยู่นี่ถังนี่
ไม่ใช่วะ
เจ็บไหม โอ้โหเก่งมาก ข้อเจ็บ มืดมองไม่เห็นนะ
โอเค ไม่ใช่ไอ้ I got it. I got it. I got it, girl. I got it. It's you. It's her. It's you. อ่าฝึกให้แล้ว